สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด
อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง BRUNO FORD นะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับคุณลูกค้า เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford ครับคุณลูกค้า วันนี้ครับผมพาคุณลูกค้ามาเจอกับรถจับปลาหมอคางดำเอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นรถนะครับที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ กับคันสีส้มเด่นเป็นสง่าเลยที่อยู่ข้างผมคันนี้เลยนะครับ เป็น Ranger สามจุดศูนย์ นะครับ วี หก EcoBoost นะครับ เป็นเบนซินนะครับผม กำลังแรงม้าของเจ้า เบนซิน สามจุดศูนย์ นะครับ อยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร เห็นไหมครับว่าแรงม้าแรงบิดนะครับในเครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ EcoBoost นะครับของ Raptor เนี่ยค่อนข้างมหาศาลทีเดียวนะครับ ท่านใดที่ไม่กลัวเรื่องน้ำมันนะครับ เรียนเชิญเลยครับคุณลูกค้า รับฟังดีๆเลยครับสำหรับท่านใดที่ไม่กลัวเรื่องน้ำมันนะครับ ผมจัดโปรโมชั่นให้กับเจ้าสีส้มนะครับข้างผมคันนี้เลยนะครับคุณลูกค้า กับราคาค่าตัวนะครับรวมสีพิเศษหนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ โปรโมชั่นที่ผมจัดให้กับทางคุณลูกค้านะครับที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมเลย รับไปเลยครับ ตัดสดส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทครับ ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับ ผมขึ้นเบอร์และ คิว อาร์ Code ไลน์ไว้ให้แล้วนะครับ ผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงนะครับ หรือท่านใดนะครับต้องการจัดไฟแนนซ์นะครับ ผมจัดดอกเบี้ยให้แบบเจ็บอกไปเลยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ สี่ ปี สี่สิบแปด งวด เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเท่านั้นครับ เงื่อนไขไม่ยากครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ หรือท่านใดนะครับที่ชื่นชอบในชุดแต่งนะครับ อยากได้ roller lid เรียนแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมแถม roller lid ให้ท่านใดสนใจนะครับ ทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ โปรโมชั่นเด็ดเผ็ดมันขนาดนี้มีที่ช่อง BRUNO FORD Channel ที่เดียวเท่านั้นครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาคุณลูกค้านะครับที่รับชมช่อง BRUNO FORD ของผมมาไล่เดินดูสเปคนะครับ ในรุ่น Raptor นะครับ EcoBoost นะครับ วี หก นะครับ สามจุดศูนย์ เบนซินคันนี้กันว่าสเปคเดิมๆที่ให้มาจากโรงงานนะครับ ทั้งภายในภายนอกเป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ มาครับคุณลูกค้ามารับ ชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ของเจ้า Ford EcoBoost นะครับ Raptor เบนซินนะครับ วี หก สามจุดศูนย์ นะครับผมกับคันนี้เลยสีส้มนะครับที่ผมจัดโปรโมชั่นให้กับทางคุณลูกค้าเลยนะครับ มาดูสเปคเดิมๆที่มาจากโรงงานกันก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่ากระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ FORD เห็นไหมครับ สีดำนะครับเป็นดำด้านนะครับ ให้อารมณ์แบบสปอร์ตดุดันเลยนะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่อยู่ในด้านหน้านะครับ มีมาให้จากโรงงานนะครับ พร้อมกับเรดาร์นะครับที่อยู่ที่ตัว กระจกมองหลังนะครับ อยู่ในหมวดพวก lane keeping lane centering นะครับ stop and go นะครับ cruise control นะครับ แล้วคุณลูกค้าเห็นไหมครับดำๆสองชิ้นนี้นะครับ ไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับคุณลูกค้า อ่าเป็นสกู๊ปนะครับสกู๊ปแบบใช้งานได้จริงนะครับ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานด้วยนะครับ สวยงามจริงๆครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ คล้ายๆกับตัวดีเซลเลยแทบไม่ต่างกันเลย แต่มีความพิเศษที่ตัวดีเซลไม่มีเดี๋ยวผมเรียนแจ้งให้ฟังนะครับอ่ะลองดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับ ไฟหน้าจะไฟเป็นไฟแบบ Matrix แอล อี ดี นะครับ ปรับมุมลำแสงอัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับไฟ Daytime นะครับที่เป็นรูปแบบ C-Clamp เป็นเอกลักษณ์ของทาง Ford Ranger เราด้วยนะครับถัดลงมาด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกที่ให้มาจากโรงงานนะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี สีขาวนะครับ ส่องสว่างติดตามวงเลี้ยวอัตโนมัตินะครับผมพร้อมกับเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับที่ให้มาจากโรงงานเห็นไหมครับ ความปลอดภัยจัดเต็มจริงๆนะครับ ในส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ จะมาในสีเทาอ่อนนะครับ พร้อมกับห่วงลากจูงนะครับ ที่มีมาให้ สอง จุดอ่าอันนี้คือสิ่งที่ให้มาจากโรงงานเลยครับ สวยจริงๆครับอ่ะเดี๋ยวผมลองได้เดินดูด้านข้างนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างนะครับ จะมีสเกิร์ตล่างพร้อมกับคิ้วซุ้มล้อนะครับที่มาจากโรงงานด้วยเห็นไหมครับ ว่าเป็นคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่เลยนะครับ สวยจริงๆครับคุณลูกค้าอนาคตจะ upsize ล้อโตนี่ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับที่ให้มาจากโรงงานนะครับรัดมาด้วยยาง สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เป็นล้ออลลอยนะครับสีออกเทากาไฟ แล้วความพิเศษนะครับ ของ Raptor นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับนี่ปีกนกอิสระ บนล่างนะครับจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอันนี้คือความพิเศษของรุ่น Raptor เลยนะครับคุณลูกค้าและตัวนี้อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับเป็น เบนซิน EcoBoost สามจุดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นโช้คที่ให้มานะครับจะเป็นโช้ค Fox นะครับแบบ Eternal Bypass นะครับบวกกับ Light Valve นะครับเป็นของ Fox ด้วยนะครับคุณลูกค้าเป็นโช้คไฟฟ้านะครับโช้ค Fox ไฟฟ้าไม่มีขายตามท้องตลาดนะครับต้องเรียนกันแบบนี้เลยอันนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Fox ที่ร่วมกับ Ford นะครับในการจัดทำขึ้นมาให้กับเจ้า Raptor เบนซิน สามจุดศูนย์ นะครับคุณลูกค้า สวยจริงๆครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับเรียนแบบนี้ว่าราคาค่าตัวนะครับรวมสีพิเศษที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โปรโมชั่นที่ช่อง BRUNO FORD จัดให้เลยนะครับส่วนลดที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทหรือท่านใดนะครับต้องการดอกเบี้ยสุดพิเศษผมทำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดให้คุณลูกค้าไปเลยครับเพียงแต่คุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือท่านใดนะครับชอบใน roller lid ที่ติดตั้งในตัว Raptor เดี๋ยวผมแถมให้ครับเพียงแต่คุณลูกค้าทักมาได้เลยครับผม มาดูในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับ กระจกด้านหูช้างที่ให้มาจากโรงงานนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับ พร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับที่มีมาให้นะครับคุณลูกค้าพร้อมกับไฟส่องสว่างนะครับ เวลาคุณลูกค้าขึ้นรถด้วยนะครับ แล้วก็มือเปิดประตูต่างๆนะครับ เป็นสีเดียวเฉกเช่นเดียวกับตัวรถนะครับ เห็นไหมครับว่าสวยงามจริงๆเลยสำหรับ Raptor สามจุดศูนย์ EcoBoost คันนี้นะครับ แล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรุ่น Raptor ครับราวบันไดครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับ ราวบันได จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เคลือบมาด้วยผิวหยาบกันลื่นนะครับ ปลายราวบันไดจะมีปั๊ม ตาคำว่า Raptor ด้วยเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นี่พลาดไม่ได้เลยครับอ่าและนี่ครับความพิเศษของ Raptor นะครับ คันนี้เห็นไหมครับ ชุดแต่งจัดเต็มครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สติกเกอร์ Raptor นี่ตัวโตๆครับของแท้โรงงานนะครับคุณลูกค้า ไฟท้ายนะครับผมเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับที่ให้มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็น Full แอล อี ดี นะครับพร้อมกับ Blind Spot นะครับเตือนที่ตัวไฟท้ายด้วยนะครับ ในส่วนของโลโก้ท้ายนะครับ จะเห็นว่ามีกล้องที่อยู่ในหมวดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ แล้วก็ ตาคำว่า Raptor นะครับผมพร้อมกับ ฝาท้ายกระบะแบบ Easy Lift ผ่อนแรงนะครับ มีมาให้จากโรงงานนะครับ เห็นไหมครับนี่เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ผ่อนแรงเนี่ยผมใช้ สอง นิ้วนะครับ ในการยกเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่เบามากครับคุณลูกค้า และนี่ครับความพิเศษของ Raptor EcoBoost ที่ให้มา สามจุดศูนย์ นะครับ มีทั้งปลั๊กที่เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์ แล้วก็ เอ ซี สองร้อยสามสิบ โวลต์ ใช้กับไฟบ้านได้เลยนะครับคุณลูกค้า พื้นกระบะ liner นะครับ เราแถมให้ใช้ของแท้โรงงานเลยนะครับ เห็นไหมครับ มีความเข้ารูปนะครับ ทรงสวยนะครับ ไม่มีชุดโป่งขึ้นมาให้เห็นเลย และนี่ครับความพิเศษของ ตัว Raptor สามจุดศูนย์ เบนซิน คุณลูกค้าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกต่างจากดีเซลอย่างสิ้นเชิงเลยเห็นไหมครับ นี่ท่อคู่ครับคุณลูกค้า หากคุณลูกค้าเห็นท่อคู่นะครับสันนิษฐานก่อนเลยอย่าไปดันมั่วซั่วนะครับคุณลูกค้าโดนมากระเด้งเลยนะครับ <laughs> เรียนแบบนี้เลยนะครับว่าตัวนี้นะครับเบนซินจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ออกมาจากโรงงานเลยนะครับจะเป็นท่อคู่นะครับ ในส่วนของชุดช่วงล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นวัดลิงก์นะครับที่ให้มาจากโรงงานพร้อมกับโช้คฟ็อก สองจุดห้า นะครับแบบ Eternal Bypass และ Light Valve นะครับเป็นโช้คฟ็อกไฟฟ้าเลยนะครับเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะ Raptor นะครับที่ทาง Fox จัดการให้กับ Raptor เท่านั้นนะครับในชุดกันชนด้านท้ายนะครับเซ็นเซอร์ สี่ จุดที่ให้มาจากโรงงานนะครับพร้อมกับห่วงลากจูงนะครับที่มีมาให้เลยนะครับสวยจริงๆครับท่านใดหาอยู่พลาดไม่ได้นะครับ Raptor ตัวนี้ส่วนลดสุดพิเศษนะครับหรือจะเป็นโปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษก็ตามนะครับเพียงคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับมาดูในส่วนของด้านในบ้างครับของ Raptor V หก สามจุดศูนย์ นะครับคันนี้เลยนะครับเห็นไหมครับมือเปิดก็ยังคงเหมือน Ranger ในทุกๆรุ่นนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เลยที่มือเปิดจะซ่อนอยู่ด้านในนะครับในส่วนของ แอร์ราวหลังมีมาให้นะครับพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ Type C แล้วก็จุดต่อ Connect กับปลั๊กขนาด สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับแล้วก็เอกลักษณ์เฉพาะไว้ไอ้ Raptor นะครับเห็นไหมครับว่าภายในจะเป็นเบาะสีดำนะครับตัดมาด้วยสีส้มนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Raptor เท่านั้นนะครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับแล้วก็หนังเองเนี่ยเป็นหนังเรียบนะครับ บวกกับ หนังที่เป็นแบบหนังกลับนะครับหนัง Alcantara นะครับให้ความเรียบหรูพรีเมียมเป็นอย่างมากนะครับอ่ะลองดูในส่วนของด้านหน้านิดนึงครับจะเห็นว่าของเดิมที่ให้มาจากโรงงานอย่างแรกเลยนะครับเปิดประตูหน้ามาเด่นชัดเลยครับ scuff plate คำว่า performance นะครับแล้วก็เบาะคู่หน้าเองนะครับจะเป็นการปรับแบบไฟฟ้าทั้งหมด สิบ ระดับนะครับคุณลูกค้าแล้วทรงเห็นไหมครับ เห็นทรงไหมครับคุณลูกค้าสวยจริงๆครับตัวนี้นะครับ Raptor ผมเรียนแบบนี้เลยว่าการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับออกแบบมาจากอากาศยานนะครับผมเพราะฉะนั้นตัวเบาะเขาเองเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆทรง bucket seat นะครับทรงโอบรัดแล้วก็ตัวหนังสือนะครับคำว่า Raptor มีมาให้เฉพาะรุ่น Raptor นี้เท่านั้นนะครับไม่ว่าเป็น สองจุดศูนย์ ดีเซลหรือเป็น สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost ก็ตามนะครับสวยจริงๆครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยหนังดำนะครับอ่าพร้อมกับความพิเศษเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นครับนี่ครับคุณลูกค้า อ่า Paddle Shift เห็นไหมครับมีทั้ง up และ down เลยนะครับคุณลูกค้าให้คุณลูกค้าเล่นกันได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับทั้ง up ทั้ง down นะครับมีมาให้ทั้งคู่เลยครับคุณลูกค้าสวยงามจริงๆครับแล้วพวงมาลัยเองก็เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ เป็นหนังนะครับพร้อมกับปั๊มตาคำว่า Raptor ด้วยนะครับผมหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตรงกลางนะครับขนาดใหญ่นะครับใหญ่สุด max สุดนะครับแอร์ปรับอุณหภูมิอิสระแยกซ้ายขวานะครับปรับพัดลมจุดเดียวพร้อมกับแท่น wireless charge นะครับและช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับแบบ Type C ด้วยนะครับเกียร์ยังคงเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับสิบ speed เป็นเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับมี Engine Start Engine Stop ด้วยนะครับที่ปุ่มปรับตรงกลางนะครับผมแล้วก็นี่ครับ Drive Mode ที่มีมาให้นะครับในรุ่น EcoBoost วี หก โอ้โหใช้งานอย่างเหลือเฟือจริงๆครับแล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างของรุ่น Raptor นี่เลยครับ เป็นสวิตช์ไฟนะครับ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับในกรณีที่ อนาคตนะครับคุณลูกค้าจะเพิ่มไฟสปอตไลท์นะครับไว้เดินทางนะครับ Raptor ทำมารอแล้วครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมพาไปดูในห้องเครื่องยนต์กันต่อครับแล้วไปดูว่าการต่อใช้งานนะครับกับสวิตช์ไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp เนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันครับเดี๋ยวไปรับชมกัน มาครับคุณลูกค้ามาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับขุมพลังนะครับหัวใจหลักของเจ้า Raptor สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost คันนี้นะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เบนซินนะครับ วี หก นะครับ Bi Turbo เทอร์โบคู่นะครับเห็นไหมครับคุณลูกค้าอ่าท่านใดนะครับที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันเรียนแบบนี้ครับว่าตัวนี้ขุมพลังตัวนี้ตอบสนองนี้ท่านอย่างแน่นอนนะครับและนี่ครับเป็นชุดต่อไฟ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp นะครับที่ผมกล่าวถึงเมื่อคลิปสักครู่นะครับในกรณีที่อนาคตนะครับคุณลูกค้าทำการเดินไฟสปอตไลท์นะครับไม่ว่าจะติดตั้งตรงไหนของตัวรถนะครับสามารถมา connect ที่จุดนี้ได้เลยครับแล้วคุณลูกค้าก็เปิดในสวิตช์ เอ ยู เอ็กซ์ Lamp ที่อยู่ในห้องโดยสารนะครับตามที่ในคลิปที่ผมแจ้งเลยนะครับเห็นไหมครับว่า Raptor ทำมารอแล้วครับสำหรับสายป่าสายออฟโรดทุกท่านนะครับระบบเบรกตัวนี้นะครับก็เป็นระบบเบรกแบบ Electronic Brake Booster นะครับเพราะว่าตัว Raptor เบนซินตัวนี้นะครับความปลอดภัยจัดเต็มนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งเลยสวยจริงๆครับโอ้โห เครื่องยนต์ตัวนี้ผมบอกเลยครับว่าขี่สนุกเร้าใจเป็นอย่างมากท่านใดไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องสัมผัสให้ได้ครับสำหรับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost ตัวนี้เลย โอเคครับคุณลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างครับกับการพาดูนะครับเจ้าเบนซินพี่ใหญ่สุดยักษ์ใหญ่สุดของทางค่ายเรนเจอร์เรานะครับกับตัว Raptor นะครับ สามจุดศูนย์ วี หก EcoBoost คันนี้นะครับกับราคาค่าตัวรวมสีพิเศษนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรวมสีพิเศษเข้าไปแล้วนะครับโปรโมชั่นที่ผมจัดให้กับเจ้าคันนี้เลยนะครับเน้นย้ำอีกทีเลยที่ส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยครับคุณลูกค้าหรือท่านใดต้องการดอกเบี้ยสุดพิเศษนะครับผมให้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่สิบแปด งวด สี่ ปี เพียงคุณลูกค้าดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับหรือท่านใดนะครับต้องการความพิเศษอีกหนึ่งอย่างที่คู่กับ Raptor เลยนะครับ roller lid ไฟฟ้าผมแถมให้เลยครับขอเพียงคุณลูกค้าโทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง สาม นะครับผมเบสที่ปรึกษาการขายนะครับจาก Ford พระประแดงครับเพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญ Ford และยังไงฝากคุณลูกค้านะครับกดติดตามช่อง BRUNO FORD ของผมไว้ได้ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆและแคมเปญดีๆที่ผมนำเสนอให้กับคุณลูกค้าอย่างเป็นประจำโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขออนุญาตจบคลิปการรีวิวเจ้าพี่ใหญ่สุดนะครับและคันสุดท้ายคันเดียวที่เรามีที่พระประแดงแห่งนี้นะครับไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวยังไง คลิปหน้า มาพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาครับอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ